สวัสดีทุกท่านนะคะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เมนูแรกอันนี้เป็นแกงส้มค่ะพี่น้อง แกงส้มปลาช่อนค่ะกำลังเดือดปุดๆเลยนะคะ มามาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดว่าได้กินข้าวเที่ยง เมนูต่อมาค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะ กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ส้มตำกุ้งสุกค่ะ กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ มามาจ้าพี่ พี่ลุนี่สวัสดีค่ะ มามาจ้าพี่ อันนี้ต้มเอ็นแก้ว ต้มเอ็นแก้วจ้าพี่ แซ่บแซ่บช้อนนะคะ ช้อนใหญ่ ช้อนใหญ่ ต้มเอ็นแก้วแซ่บแซ่บพี่ เนี่ยค่ะ หนูมักกินค่ะของร้านนี้นะคะ รสชาติ ถึงพริกถึงขิงค่ะ <laughs> รสชาติถูกใจ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แซ่บค่ะจ้าพี่ อันนี้ส้มตำกุ้งสุก น้องฟ้ากินไปแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> เพิ่นหิวข้าวเพิ่นบ่รอแล้ว นี่พี่อันนี้ก็แซ่บคักเด้อ เมนูหนูมักคือกันนี่ แกงส้มปลาช่อนทอด แซ่บคักคือกันค่ะ ของร้านนี้ หนูยอมรับอยู่กับข้าวเพิ่น หนูว่ารสชาติแบบ ดีทุกอย่างไหมค่ะ นะคะ ปลาส้ม ปลาส้มชอด เอ้ย ไม่ใช่ แกงส้ม ทางนั้นข้าวผัด ก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งคือกัน จ้า แกงส้มปลาช่อนทอดแม่นค่ะ สวัสดีค่ะป้าเล็ก นี่ค่ะ ให้ป้าเล็กดูก่อน มีเมนูอีกหนึ่งเมนูโปรดของหนู นี่ค่ะ เอาไฟดับซะแล้ว ไม่เดือดแล้ว <laughs> แกงส้มปลาช่อนทอดนะคะ แล้วก็ส้มตำกุ้งสุกค่ะป้าเล็ก น้องฟ้ากินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คือข้าวผัดกุ้ง น้องฟ้าก็กินหมดแล้วเหมือนกันค่ะ <laughs> หิวข้าวอย่างหนักนะคะ ขอบคุณนะคะป้าเล็ก ขอบคุณค่ะพี่ลุนีนะคะ ขอบคุณพี่ลุนี Channel ขอบคุณป้าเล็ก Channel นะคะ อันนี้นี่เมนูโปรดหนู แซ่บมากค่ะ ร้านนี้ทำอร่อยมาก สีสันแซ่บสุดๆ เอียงเกาะต้มยำเอ็นแก้ว อุ๊ยอุ๊ย มีแค่นี้ล่ะค่ะเพราะว่า มาแค่สามคน มามาจ้ะพี่มามาค่ะป้าเล็กมากินด้วยกันค่ะ มาแค่สามคนก็เลยสั่งแค่นี้ค่ะ นอกนั้นก็ มีแต่ น้ำกับกาแฟคนละแก้ว มาแค่สามคนนะคะก็เลยสั่งแค่นี้ เหรอคะเอาป้าเล็กไม่ได้ไลฟ์เหรอคะ หรือว่าทำคลิปคะป้าเล็ก หนูก็ทั้งเช้าทั้งเที่ยงเนี่ยค่ะ ทั้งเช้าทั้งเที่ยง หนูจะไลฟ์ให้ถึง5 นาที <laughs> ไม่มีอะไรจะไลฟ์ให้ดูค่ะ แต่ว่า อยากไลฟ์ ให้ดู ต้มยำเอ็นแก้วกับ แกงส้มค่ะเพราะว่าร้านนี้นำเสนอเลย อร่อยมากๆ สวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องมากิน ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไลฟ์กินเอ้าไลฟ์หรือยังคะป้าเล็ก อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะหนูกำลังจะลงไลฟ์พอดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าเล็ก Channel นะคะขอบคุณพี่ลุนี Channel นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มาชมไลฟ์สดแล้วก็ที่จะมาชม ย้อนหลังด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ